สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox map ที่มีชื่อว่า เอ่อ Monster Goon นะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวหางนะครับผมที่ชื่อว่าหางเจสันเนาะผมไปดูก่อนว่า อืมว่ามันราคาเท่าไหร่เนาะราคามันไม่ต่ำเลยเนาะตั้ง เอ่อ สิบห้าล้านเนาะนี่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  ต้องเลเวลที่ต้องใช้ถึงต้องห้าร้อยกันเลยทีเดียวเชียว ก็คือแบบจน พี วี พี ได้อะเออ ก็ เออ มีแค่นี้แหละนะครับผม ก็จะมารีวิวเนาะ stage แรกเราต้องเราจะต้องใช้เอ่อ อาร์ ซี เท่าไหร่วะไปร้อยนะครับ ผมอยู่ในเซิร์ฟ V ด้วยนะ เซิร์ฟ วี พี ก็คือ map เนี้ยไอ map เอ่อ Monster Goon เนี่ย มันเป็นเซิร์ฟ วี พี แบบฟรีนั่นเองนะผม ไม่มีไม่มีใครมายุ่งการฟาร์มผมนั่นเอง <laughs> ก็แบบให้เพื่อนเข้ามาได้เนาะถ้าใครมีเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนอย่าไปยุ่งแล้วกันนะ ก็แปดร้อยนะผม ก็ส stage แรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่จะเป็นมีหางสองหางอย่างนี้ การโจมตีปกติก็จะเป็นอย่างนี้ เอาหาง เอาก็คือ เอาหางทางซ้ายเนี่ยฟาด แล้วก็เอาหางทางขวาเนี่ยจิ้มนะครับผม มันเหมือน skill F เลยอะหางทางขวาเวลาแบบอันเนี้ยเนี่ย มันก็จิ้มเหมือนกัน เออ เป็นการ spoil skill F <laughs> แล้วก็การบล็อกจะเป็นอย่างนี้นะ เออ ตัว X อย่างนี้นะ นี่โคตรเท่เลยอะชึบ เออ แล้วก็ skill E จะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็เอาหางสองหางเนี่ยฟาดนะผมทั้งสองหางเลยเนาะ จึ๊บ มันจะเป็นการเอาหางสองหางเนี่ยฟาดนะผม แล้วลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ damage นี่ถือว่าค่อนข้างโนเยอะนะ นี่ นะผม เลือดอีกเลือดลดไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะแบบจิบ อย่า ไปตายซะ ต่อไป skill R นะผม skill R จะเป็นการ ผลักศัตรูนะครับผลักศัตรูออกไปจากเรานั่นเอง ต่อไป skill R เหมือนเดิม skill R นะผลักศัตรูนะผม แล้วก็ skill R ผลักศัตรู เอ้าไม่ผลักแล้วเหรอ ก็ตายก่อน ต่อไป skill F นะครับผม ตอนนั้นน่าจะเห็นกันแล้วนะ skill F เป็นยังไง นี่ skill F จะเป็นการเอาเอ่อหางข้างขวาเนี่ยเป็นการจิ้ม แล้วก็โยนออกไป ก็โยนไกลกว่า skill R นะครับผม skill R โยนแบบแค่นี้แบบ เดี๋ยวดูใหม่ skill R โยนแค่ไหน เนี่ย skill R แค่นี้นะแค่นี้แค่นี้จริงเออ ต่อไป skill F จะเป็นแค่นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะ นู่นอ่ะไปนู่นอ่ะจนมันเดิน เข้ามามาหาเราไม่ได้อ่ะแบบแบบเอ๊ะมันอยู่ไหนวะทำไมมองไม่เห็นนะเมื่อกี้โดน skill แล้วกระเด็นไปไหนทำไมมองไม่เห็นเออ แบบมันน่าจะแบบแบบ โกรธหน้าดูเลยว่าทำไมไม่ได้ฆ่าวะ เออเนาะต่อไป stage ที่สองนะผม stage ที่สองใช้ อาร์ ซี เป็นห้าล้านกันเลยทีเดียวก็ มันยังไม่ถึงครึ่งของสามสิบล้านอะเนาะ สามสิบล้านก็เยอะสุดนะร่างนี้จะเป็นการอย่างนี้เลย ตัวใหญ่ ตัวมันจะตัวใหญ่ขึ้นนะภาพหน้าจอมันก็จะสั่นด้วยนะผมสั่นเออสั่น แล้วก็การบล็อกจะเป็นอย่างนี้ จุ๊บเออเอาหาเอาเขาเรียกว่าหางได้ไหม น่าจะเรียกว่าหางได้เนาะมันคงไม่ใช่แขนหรอกมั้งเพราะมันเป็นกูน กูนมันก็จะเป็นขาหางอย่างนี้แล้วจะเป็น เออยังไงอ่ะเออก็ตามนั้นอ่ะเออหางเจสัน เออการบล็อกก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ไอ้มีตังมาทำไมมาทุกคลิปเลยนะเนี่ยไอ้มีตังเนี่ย บางคลิปมันก็มามั้ง มาทำไม ทำไมฮะทำไม ออกไปเลย เออก็ต่อไปก็จะเป็น skill E นะครับ skill E จะเป็นการ ทุ่มนะผม คนที่อยู่ใน เอ่อในวงวงเนี่ยเนี่ย ข้างวงข้างหน้าผมที่มันเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย มันจะมันมันคนนั้นก็จะโดนอย่างเช่นถ้าไม่โดนในนี้นี่ มันก็จะไม่โดนนะเนาะแต่เมื่อกี้มันโดนถ้าอยู่ในวงก็ โดน แต่ถ้าไม่อยู่ในวงอย่างเช่นอย่างนี้นี่อย่างนี้ มันก็ไม่โดนนะผมก็เป็นอย่างนั้นอ่ะนะ skill การโจมตี ลืมบอกเลยจะเป็นการอย่างนี้นะ นี่ การเอาหางฟาดเนาะ ศัตรูจะกระเด็นด้วยนะครับ จุ๊บกระเด็นไปข้างหลังกระเด็นไปข้างหลังก็ยาวอยู่นะการฟาดนะ ก็ยาวอยู่นะต่อไป skill R ต่อไป skill R จะเป็นการ จะเป็น จับทุ่มเออ <laughs> จะมีสอง damage เนาะถ้าจับธรรมดาก็ โยนไปนู่นเออมันยังไม่มันมี damage แค่ อันเดียวนะผมแต่ถ้า เป็นการจับแบบถ้ามีกำแพงมันจะนี่ ถูก ถ้ามีกำแพงมันก็จะมีสอง damage ไปชนกำแพงตูม เราขว้างแรงเกินเออต่อไป skill F skill F มีคนให้ทดลองมันอ่ะไอตัวนู้นแล้วกัน ก็จะเป็นการ สะบัดศัตรูแต่ศัตรูตายก่อน ยังไม่ได้สะบัดเลยมันก็ มันไม่สะบัดไกลเท่าแบบ skill R เนาะ อืม skill F มันน่าจะสะบัด ไกลเท่า stage แรกของ skill อะไรวะ skill F เนาะครับ เท่ากันเลยเนาะต่อไปเราก็จะไป skill C กันเลย skill C จะเป็นการกระโดดไปนู่นน่ะ ใช้การหนีได้นะแบบนี้ไปดูดูการ พี วี พี แล้วเนี่ยแบบแล้วแบบเฮ้ยจะแพ้แล้วจะแพ้แล้วว้าวกระโดดหนีเลย เออ ว้าวกระโดดหนี <laughs> แบบกระโดดหนีเข้า safe zone เนี่ย แต่ safe zone ถ้า safe zone ตอนนั้นเป็นสีแดงก็จบครับจบ จบเลยจบจบจบ เราจะเอาไปใช้กับบอสที่ใช้หางเจสันเหมือนเรานะครับ ใช้ stage ที่สองนี่ละกัน <laughs> รู้สึกว่า stage แรกน่าจะไม่ชนะนะ เพราะมันอ่อนเกินไปไงล่ะพ่อ <laughs> ไป ชึบ stun อ๋อผมลืมบอกไป skill แรกนะครับ skill ก็คือ skill R เนี่ยจะ stun ด้วยนะครับไปนู่น นี่การผลัก ไม่ได้ stun แล้วก็ จับแล้วก็เคลี้ยง ลองอันนี้ดู เนี่ย มันก็ไกลเท่า skill F stage ลอก ลอกอะไรแรก ชึบ stun แล้วก็จับ ยังไม่เคลี้ยงเลยตายแล้ว เดี๋ยวเราไปลองกับเออเจ้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นหางหนึ่งเนาะมันเป็นหางหนึ่งของร่างสองนะครับ มันชื่อบอสอะไรว่าอะไรวะนะ ลืมอ่ะเออลืมแล้วมันมาตีอะไรเนี่ย ไปกว่าไปกว่าเธอ ใช้ skill C นี่แหละไปว้าวฮะ เดี๋ยวมันทะลุ <laughs> bug ปะเนี่ยไม่มันไม่ใช่ bug มันมันทะลุไปว้าวกระโดดไปเลยทำไมผมไม่แดดวะ เออนั่นไงบอส บอสอุ้ยอุ้ยคนเดียวจะไหวไหมวะ ไหวอยู่มั้งไหวอยู่ไหวอยู่มั้ง แอปดีนะไม่ใช่แอปมาไม่ดีนะ แล้วก็ไปนู่นไปนู่นเลยไปนู่นเลย stun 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 แล้วก็ ชึบส stun อุ้ย stun ไม่ทัน skill R ไปนู่นแล้วก็ stun แล้วก็ เคลื่อง stun แล้วก็ จับทุ่ม stun stun ไม่ทันไป แล้วก็จับเคลื่อง แล้วก็ stun แล้วก็ตี เออไหนวะ แล้วก็จับเครื่อง จับเครื่องแล้วก็ โอนไป stun แล้วก็จับเครื่อง stun ไป ไปนู่น stun แล้วก็จับเครื่อง แล้วก็ stun แล้วก็ ไป stun แล้วก็จับ เครื่อง stun แล้วก็ดิ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะ stun อย่างเดียวเลยเออ ไปไหนวะไปไหนวะ ไปนู้นเลย ไปนู้นเลยนะจะไม่จะ อุ้ยจะตายเนี่ย หมายถึงเราอะจะตาย เออมันก็จะตายแล้ว มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย ก็ ก็หางเจสันก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นหางอะไรแล้วก็ มารอดูกันได้เลยนะครับ ไป